าวนาหั่นละ แต่บ่ฮู้เรื่องของธรรมะดับทุกข์ พุทธเจ้าตรัสรู้ก็มาแสดงธรรม ก็เลยเกิดความเข้าใจในธรรม ก็เลยขอบวช ก็เลยมีพระสงฆ์เกิดขึ้น ครบพระรัตนตรัย มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เกิดขึ้น เฮาก็มานับถือ ชาวพุทธก็มานับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ น้อมนำคำสอนเพิ่นมาศึกษาเรียนรู้กัน ให้เกิดประโยชน์ มาวัดในวันพระ เป็นสื่อนั่นละ เป็นสื่อกระตุ้นให้เฮาได้เข้ามาทำบุญครบ คนก็สนใจนะ มันเป็นสื่อนะ คนละสนใจดอกว่ามื้อใดสำคัญ ก็คือว่าวันพระนี่เฮาก็เห็นว่ามันสำคัญแม่นบ่ มันเป็นสื่อกระตุ้นได้ แต่ว่าวันปกติธรรมดาก็บ่กระตือรือร้นหยัง ซื่อๆอยู่นะ แต่ว่าถ้าเป็นวันพระแล้วก็มันก็เกิดการละอายบาปแน่ ย้านบาปแน่ คลำแน่นะ <laughs> นี่คำสื่อสอนกันมา อย่างความเชื่อนั่นแหละส่วนหนึ่ง ความเชื่อในตำรับตำรา เฮ็ดในนี้มันบ่ดี มันคลำก็เลยมีความเชื่อยึดถือ มันก็เป็นสิ่งดีอยู่ ในความเชื่อที่เชื่อกันมาแบบบ่ได้ศึกษา มันก็กลายเป็นความเชื่อที่งมงายได้นะ เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าเชื่อสิ่งดลบันดาลเนี่ย กลับกลายเป็นความเชื่อที่งมงายได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเชื่อด้วยความเข้าใจ ด้วยเหตุด้วยผล ด้วยสติปัญญา การมาฟังธรรมคำสอนพุทธเจ้าเนี่ย ก็สื่อให้เห็นถึงสติปัญญาของผู้ฟังที่สิเข้าใจส่ำใดนะ แล้วก็ก่อให้เกิดประโยชน์กับเจ้าของได้ คือเพิ่นแสดงธรรมกับโกณฑัญญะ หรือว่าล่ะ เพิ่นแสดงหยัง ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนี่ย แสดงเรื่องหยัง เพิ่นเทศน์ให้ฟัง หรือว่าเพิ่นแสดงอีหยังนี่ มันมีฤทธิ์มีเดชบ่ เฮาคือศรัทธา เฮาคือต้องมาฟังธรรม เฮาถึงต้องเข้ามาวัด วัดมีหยัง มีสิ่งดลบันดาลให้บ่ หรือว่ามีจุดประสงค์หยัง นี่สิก่อประโยชน์ให้เฮาได้ เห็นบ่ ความเชื่อมันก็หลากหลายแตกต่าง คนเข้ามาวัดก็เลือกวัด ว่าละ วัดใดศักดิ์สิทธิ์ วัดใดครูบาอาจารย์ เป็นตาไปทำบุญ เห็นบ่ วันพระนี่ไปทำบุญวัดใดดีเนาะ มันมีตัวเลือกหลายนะ <laughs> บ้านเฮานี่ก็มีตัวเลือกหลายได้ มีวัดหลาย นี่ไปวัดใดดีเนาะ วัดนั้นก็ย้านผู้นั้นเว้าให้ ย้านผู้นี้เว้าให้ก็มี เห็นบ่ ความเชื่อ ไปเฮ็ดหยังวัดนั้น ไปเฮ็ดหยังวัดนี้ เกิดการแตกแยกกันก็มี ทั้งที่การเข้ามาวัดก็มาทำบุญ ทำจิตใจให้ละกิเลสนะนะ กลับกลายเป็นเข้ามาวัด บัดย้านผู้นั้นเว้า ย้านผู้นี้เว้า กลายเป็นความหลง กลายเป็นความทุกข์ไป แทนที่สิได้บุญก็เป็นทุกข์ มาวัดแล้วกลับไป ยายนั้นสิเว้าให้กูบ่น้อ วะ กูไปวัดนั้น มึงไปวัดนี้ เป็นแนวใดวัดนั้น เป็นแนวใดวัดนี้ นี่ เฮาเข้ามาวัดเอาไปเปรียบเทียบกัน นี่บ่ฮู้จุดประสงค์ของพระพุทธเจ้า บ่ฮู้ความหมายที่แท้จริงในพุทธศาสนา เข้ามาวัดก็มาเพื่อศึกษาพระธรรมคำสอน คือเฮามาทำบุญเนี่ย ฮู้จักอยู่บ่บุญคือหยัง วัตถุที่เฮาถวายมันบ่แม่นบุญ แต่มันเป็นสื่อบุญ บุญแท้จริงคือใจ ใจที่มันเป็นบุญ ใจที่มันละกิเลส ใจที่ยินดีในบุญ ในคุณงามความดี นั่นแหละใจบุญ ใจจะซอยเหลือ ใจบ่มีกิเลส บ่มีความคิดชั่วหั้นนะ ใจดีหั้นนะ ใจเทวดา ใจเมตตา นะ ฝึกใจให้มันเป็นบุญโดยอาศัยสื่อ ก็คือการมีวัตถุเข้าของ มีข้าวปั้นหนึ่งใส่บาตร ใจก็เป็นบุญ บุญบ่ได้แม่นอยู่ข้าว แต่บุญมันอยู่ในใจ ใจที่มีจิตศรัทธา ใจที่มันยะละ ยะให้อะนะ เห็นบ่ ใจมันเป็นบุญ แม่นว่า โอ้ย บุญมันอยู่ก้อนข้าว ก้อนข้าวใหญ่ได้บุญหลาย ก้อนข้าวน้อย เอาข้าวน้อยได้บุญน้อย มันบ่แม่น ถวายปัจจัย เงิน 20 บาทได้บุญน้อย เงินพันได้บุญหลาย มันไม่ได้อยู่ในตัวเงินได้บุญ มันอยู่ในใจที่ศรัทธา ใจที่คิดละ สละ บางเทื่อเศรษฐีก็ทำบุญ 100,000 เนี่ย บางเทื่อเขาเห็นว่ามันเป็นเงินน้อยๆ ได้ มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านเนี่ย แต่คนยากคนจนเฮาเนี่ย ทำบุญ 10 บาท 20 บาทก็ โอ้ย เงินหลาย มีคน แต่ว่ามันมีความศรัทธาหลายนะ เนี่ย จิตมันขึ้นจะให้ด้วยความศรัทธา เนี่ยสิได้บุญหลายกว่าคนทำบุญเป็นแสน นั้นเฮาต้องอาศัยสิ่งที่ว่า สื่อนี่กระตุ้นให้เฮาเกิดบุญที่ถูกต้อง อาศัยการเข้ามาวัดเนี่ย พิจารณาให้ใจเจ้าของเนี่ยน้อมไปสู่ศีลธรรมคุณงามความดี เนี่ยมันก็สิได้รับประโยชน์ แม้นมาวัดก็บ่ฮู้จักบุญ บุญคือหยัง บ่ฮู้บาปคือหยัง ความคิดบ่ดีนั่นแหละคือบาป ความคิดดีนั่นคือบุญ ก็บ่ฮู้อะนะ เห็นบ่ เนี่ยจั่งว่าเฮาต้องศึกษาคำสอนพุทธเจ้าให้ถูกต้อง ส่วนมากก็เข้าใจกันอยู่ดอกว่า ชั่วเป็นแนวใด ดีเป็นแนวใด แม่นบ่ บาปเป็นแนวใด บุญเป็นแนวใด อิหยังคือการทำบาปทำบุญ แต่การนั่นแหละคือการทำบุญที่แท้จริงก็คือว่าหั่นล่ะ มันก็อยู่ที่ใจด้วยศรัทธา มีแม้นว่าถวายของหลายๆ ได้บุญหลาย มันอยู่ที่ใจที่เฮาศรัทธา มีกำลังของทรัพย์ส่วนหนึ่ง กำลังของธรรมก็คือใจส่วนหนึ่งนั่นล่ะ มันก็ถ้ามีกำลังของบุญ กำลังของธรรม มันก็เฮ็ดไปตามเหตุปัจจัยที่ ตามเหตุปัจจัยของเจ้าของ มีแม่นว่ามีเงินน้อยก็จะทำบุญหลาย จะเอาถวายหลายๆ ก็มีแม้นก็เป็นทุกข์เอ๊ะ เงินอยู่ 100 ว่าจะเก็บไว้ให้หลานไปโรงเรียนเนี่ย เอาไปซื้อหั้นซื้อนี่แน่ เอามาทำบุญหมด ว่าเป็นทุกข์ โอ้ย เสียดายเนี่ย ทำบุญไปแล้ว คิดนำหลังก็กลายเป็นบาปจ่อยอันใด <laughs> อันนี้จั่งว่ามันบ่แม่นบุญ เฮ็ดบุญบ่ฉลาด ก็เลยบ่ได้บุญ ก็เลยได้แต่ความทุกข์ในบาปไป มันนี่บ่ เฮาต้องฉลาดในการทำบุญ ต้องเข้าใจบุญ มีน้อยก็เฮ็ดน้อยตามกำลังศรัทธาเจ้าของ เนี่ยคือเขาไปแจกซองเห็นนี่บ่ บางคนก็ทุกข์ได้เนาะ เห็นซองขาว ซองผ้าป่า ซองกฐินมาโลด โอ้ย เอาอีกแล้ว ได้เสียเงินอีกแล้ว ว่าเป็นทุกข์ เนี่ย เฮาบ่มีการพิจารณาให้มันเกิดบุญนะ เห็นบ่ ได้ทำบุญอีกแล้ว ดีแล้ว เฮาได้ ดนๆ ได้มีซองขาวมา เห็น บางคนบ่คิดแนวนั้นได้ บางคนว่าเป็นทุกข์ เห็นบ่ เห็นสิ่งเดียวกัน แต่ความฉลาดหรือการปรุงแต่งของจิตเฮ็ดให้เกิดบุญเกิดบาปได้ มาวัดคือกัน ก็ได้บุญต่างกัน เห็นบ่ บางคนก็ตั้งจิตตั้งใจมาถวายของ มาสมาทานศีล มาฟังธรรมในนี้ละ เพิ่มเติมสติปัญญา เนี่ย บางคนก็ไปวัดก็ต้องการตัวเลข <laughs> ต้องการตัวเลข ไปหาวัดที่เพิ่นบอกใบ้ให้หวย สะเดาะเคราะห์ ทำพิธีกรรม สวดบทหยังที่มันขลังๆ นะ ให้มันศักดิ์สิทธิ์ เห็นบ่ มันก็มีตัวเลข เห็นบ่ ไปวัดใดดีเนาะ เฮาสิได้ ส่วนมากปรารถนาที่ตัวตนจะได้ อันนี้แหละมันคือตัวทุกข์ พุทธเจ้าว่าอุปาทานขันธ์ห้าคือตัวทุกข์ เหตุของทุกข์ทั้งหลายเนี่ย มันอยู่ที่ใจที่มันมีกิเลสตัณหา การที่โกณฑัญญะฟังธรรมพระพุทธเจ้าเข้าใจ มันก็เข้าใจเรื่องกิเลสตัณหานี่แหละ ที่มันอยู่ในใจ มันมีความอยากได้อยากมีอยากเป็นในโลก ปรารถนาความสุขจากรูปเสียงกลิ่นรสกามคุณทั้งห้า แท้จริงแล้วสิ่งเหล่านั้นคือสิ่งหลอกลวง กล่อมจิตกล่อมใจของสัตว์โลกให้อยู่ ให้ยึด ให้ติด ชั่วคราว แล้วก็ดับไปหายไป สังขารบ่เที่ยง ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นแค่ความสุข ลมๆ แล้งๆ ความสุขของโลกเขา ความสุขของสัตว์โลก มันก็สิลงไปกับสังขารที่มันปรุงขึ้นมาแล้วก็ดับไป เนี่ย วันนี้แหละจั่งว่าบ่ศึกษาธรรมให้เข้าใจ เฮาก็สิมีตัวมีตน มีความยึดมั่นในสิ่งที่มี รวมทั้งกายใจเจ้าของ เนี่ย เพลิดเพลินไปในนี้แหละ เข้ามาวัดนี่มาฟังธรรมให้มันรู้คำสอนพุทธเจ้าที่ถูกต้อง ที่เพิ่นแสดงธรรมเทื่อแรก เรื่องหยัง บางคนก็มีฮู้เรื่อง เห็นบ่ บางสถานที่ก็สวดกันอยู่ แต่สวดมันไปเป็นภาษาบาลีเนาะ เอวัมเมสุตัง สวดธรรมจักรกันว่า ดี วันพระสวดบทนี้ละดี การที่ว่าเพิ่นให้สวดเนี่ยก็คือการเข้าไปเรียนรู้คำที่เพิ่นสวดนั่นแหละ มันก็หมายถึงคำสอนเพิ่นนั่นแหละ บ่ได้เป็นคำสวดได้ คำสอนก็คือคำสวดนั่นแหละ คำสวดก็คือคำสอนนั่นแหละ แปลว่าหยังน้อ แต่เก่าเฮาก็สวดบ่ได้แปล มาอ่านความหมายความแปลเพิ่นแล้ว โอ้ มันเป็นเรื่องสอนให้เฮาละกิเลส สอนให้เห็นถึงอริยสัจสี่นะ ธรรมจักรก็แสดงธรรม เรื่องอริยสัจสี่ แสดงทางสายกลาง ทางสุดโต่ง อัตตกิลมัฏฐานุโยคเนี่ย ปฏิบัติให้เจ้าของลำบาก อย่าไปยึดติดในกามหลายๆ เนี่ย กามสุขาริกานุโยค ให้เดินทางสายกลาง คือมัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลางหมายถึงหยัง บ่ให้ยึดติด อัตตกิลมัฏฐานุโยคหมายถึงหยัง กามสุขาริกานุโยคหมายถึงหยัง บางคนก็ไม่ได้เข้าใจ เห็นบ่ มีแต่สวดไป แล้วก็มาอ่านความหมาย บางเทื่อมันก็มีเข้าใจได้ แต่ว่าอ่านในพระไตรปิฎกนี่เข้าใจยากอยู่ ดังนั้นครูบาอาจารย์มันจึงมาแปลเป็นภาษาบ้านๆ ให้เฮาเข้าใจ การที่เพิ่นแสดงก็หมายถึงกาม ก็หมายถึงเรื่องของสุข ความสุขที่เฮาหลงในรูปเสียงกลิ่นรสนั่นแหละ กามสุขาริกานุโยค อย่าไปยึดติดในสนุกสนานเพลิดเพลินกับรูปเสียงกลิ่นรสหลาย มันบ่เที่ยง มันอยู่กับเฮาบ่ดนดอก ความสุขชั่วคราว สุขกับการกิน การนั่ง การนอน กับการฟังเพลง มันเป็นความหลง เป็นเรื่องของกิเลสตัณหา มันพอบ่เปลี่ยน ตัณหานะ เติมเท่าใดก็บ่พอดอก รวยเท่าใดก็บ่พอ หิวคือเก่า เห็นบ่ กิเลสมันบ่เต็มได้ นัตถิตัณหาสมานัตถิ แม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มีหรอก มันบ่เต็มจักเทื่อดอก มันจะได้อันนั้น จะได้อันนี้ไปเรื่อยๆ เห็นบ่ จนแก่จนเฒ่าจนหัวหงอกก็ยังจะได้ นี่ได้เมียส่ำน้อยอยู่ เห็นบ่ <laughs> นี่ได้ผัวหนุ่มอยู่อะ บางคนเฒ่าหัวหงอกอะ บางคนไปเห็นเขาได้เมียส่ำน้อยบัดอิจฉาอีก โอ้ คือบุญหลายแท้ว่า ไปว่าเขาว่าได้บุญอีก มีแต่ความทุกข์ มองในแง่ของโลกก็ว่าได้หลายๆดี อันนั้นแหละบ่ศึกษาธรรม เฮามาศึกษาธรรมแล้ว โอ้ เพิ่นออกบวชนี่หมายถึงหยังน้อ ก็หมายถึงการที่ว่าละถิ่ม บ่เอาหยังสักอย่างนั่นล่ะ อยู่แบบบ่ยึดมั่นถือมั่นหยัง บ่ให้ยึดมั่นถือมั่น บ่ให้มีหยังบ่ <laughs> มีหั่นล่ะ แต่ว่ามีด้วยที่บ่มีความว่ายึดในสิ่งที่มี นี่แหละ มันฝึกถอนอุปาทานขันธ์ ฝึกละกิเลส ฝึกความเข้าใจในสิ่งต่างๆ ที่เฮายึดมั่นถือมั่นหยังบ่ได้ในโลกนี้ดอก ก็คือเฮาต้องพลัดพรากจากโลก เฮาต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตาย เห็นบ่ เฮาต้องตายในที่สุดนี่ <laughs> บางคนบอกว่าฟังว่าฮอดความตายแล้วสะดุ้งเลยเนาะ โอ้ย เว้าตายเนาะ เห็นบ่เป็นมงคลวะ นี่แหละ บ่เคยฟังธรรม มันก็บ่เห็นว่าการฟังเรื่องตายนี่มันเป็นเรื่องความจริง เป็นเรื่องธรรม เป็นเรื่องสนุกสนานนะ พระอริยเจ้าเพิ่นละ โอ้ย มักฟังแต่เรื่องแก่ เรื่องเจ็บ เรื่องตาย เรื่องทุกข์นั่นแหละ เพิ่นมักฟังเรื่องทุกข์นั่นแหละ ฟังผู้นั้นเว้า ผู้นี้เว้าทุกข์นี่ โอ้ คัก นี่แหละ เพราะว่ามันสิมาเตือนให้เจ้าของเห็นทุกข์ บ่ได้มีการคุยกันเรื่องอย่าได้หั่น อย่าได้นี่เด้ มีแต่ว่าคุยกันว่า มีหยังมา มันยึดบ่ มีหยังมา มันหวงบ่ อาลัยอาวรณ์ต่อสิ่งที่มีบ่ ธรรมะมันก็เลยเป็นภาษาธรรมที่เอามาปรุงแต่งให้เฮาคิดที่จะละ คิดที่จะถอดถอนจากการที่สิ่งที่เฮามีอยู่ เพิ่นจึงศึกษา เห็นบ่ นี่แหละ พระกรรมฐาน มันเป็นเรื่องของจิตใจ โยมก็มาภาวนาปฏิบัติธรรมได้ทั้งหมดแหละ ถ้าเฮาเข้าใจคำสอนพุทธเจ้าเพิ่น แต่ว่านี่แหละสาระสำคัญเฮาเข้าบ่ถึงอะนะ บ่มีความศรัทธา บ่เห็นความสำคัญของธรรมะ เนี่ย เพราะว่าใจมันยังอ่อนแอนะ อ่อนแอต่อกิเลสอยู่ มันมีกำลังของกิเลสหลาย กำลังของธรรมมันก็เลยบ่พอที่สิให้เจ้าของได้ เนี่ย ขวนขวายเรียนรู้ ถ้ามันมีกำลังธรรมเนี่ย คือว่าหั่นละ แม้เป็นเศรษฐีมันก็จะออกบวช เหมือนเห็นว่ามันมีหยัง มีหยังเป็นทุกข์ มีแต่ความวุ่นวาย คือพระยัสสะเพิ่นเห็นนั่นล่ะ ก็สนุกสนาน ลูกเศรษฐีเนาะ สนุกสนานกับการดื่มกินเสพกามหั่นล่ะ กับรูปกับเสียงกับกลิ่นกับรส มีความสุข เศรษฐีเขา ทีนี้มันคิดไปคิดมาเนาะ เพิ่นมีปัญญาเพิ่นนะ โอ้ มันก็แค่ชั่วคราว เผชิญอย่างที่พอใจก็ดับ เผชิญอย่างที่บ่พอใจก็ดับ หมายถึงว่าเฮามีความสุขกับหยัง มันก็ผ่านไป เห็นบ่ แต่ละมื้อน่ะ สุขกับหยังมื้อนี้ ดับไป ทุกข์กับหยังมื้อนี้ ดับไป หายผัว หายลูก หายหลาน สูนขึ้นมา ทุกข์ดับไป ดับไปแล้วได้มื้อวาน บัดนี้มันไม่เห็นหน้าเขาอีก มื้อนี้ก็คิดขึ้นมาสูนซะอีก สูนในปัจจุบันก็คือว่าทุกข์ในปัจจุบันนี่แหละ คือโง่เอาไปเก็บอดีตมาคิด เห็นบ่ เพิ่นจึงว่าให้ละอดีต ให้เบิ่งปัจจุบันที่มันมีตัวตน มีกิเลสตัณหาปรุงขึ้นมาจากเรื่องอดีต มาบ่พอใจเขา หรือว่าเขา ผัวใจดีเมื่อวานนี้ซื้อของให้ รู้สึกดี เห็นหน้าผัวแล้วก็ยิ้มขึ้นมา เนี่ยก็ปรุงแต่งกับอดีตที่เฮ็ดให้เฮามีความสุข บ่ว่าสุขว่าทุกข์ไป เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าสังขารบ่เที่ยง แต่มีนี่ ทีนี้จิตมันมีความหลง บ่ว่าปรุงแต่งหยังขึ้นมา มันก็ยึด ก็ยึด แม่นบ่ มันปรุงว่าเขาบ่ดีเป็นทุกข์ ก็ยึดทุกข์ ปรุงว่าเขาดี เฮ็ดให้เฮามีความสุข ก็ยึดสุข สุขทุกข์คือสังขาร คือเวทนาที่บ่เที่ยง บ่แม่นตัวตน นั้นพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนให้เฮาเห็นความจริงอันนี้ ซึ่งสัตว์โลกหรือว่าคนเนี่ยทั้งหลายนี่หลงกันอยู่เนี่ย โดยเฉพาะคนที่ได้มารับสื่อคำสอนพุทธเจ้าเนี่ยควรสิพิจารณาให้เห็นเวทนา ก็หมายถึงความสุข สุขเวทนา ทุกขเวทนา อุเบกขาเวทนา มันสิมีสาม เวทนาสาม ซึ่งมันก็มีกันอยู่ในสัตว์โลกนี่แหละ คือเทวดาเขาก็จะมีแต่ความสุขแม่นบ่ เขาเพราะว่าอาศัยบุญกุศลเขา สัตว์นรกอาศัยทุกข์เป็นอาหาร คือมีแต่ทุกข์ตลอดนั่นแหละ ตกนรกมันก็ทุกข์อยู่ตลอด สวรรค์เขาก็มีความสุขกับกาม พรหมก็มีความสุขกับสมาธิ คือความว่าง ส่วนนิพพานบ่มีตัวกู มาสุขมาทุกข์ มาเฉยกับหยัง นั่น มันเหนือกันอยู่ได้ เห็นบ่ นิพพานก็คือพระอรหันต์ พุทธเจ้ามาสอนให้เฮาไปนิพพาน สอนให้เฮาฝึกจิตให้เป็นพระอรหันต์ ก็คือบ่ให้หลงทุกข์ หลงสุข หรือว่าหลงสมาธิ อุเบกขาเป็นพรหมมาละ บ่ให้เฮานี่มาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้ เพราะมันเป็นทุกข์ หมดบุญจากพรหม หมายถึงว่า ก็เกิดเป็นหมาก็ได้ เกิดตกนรกก็ได้ เพราะบาปกรรมบุญกรรม บุญกรรมมันมีในสัตว์โลก เป็นเทวดาก็ตกสวรรค์ได้ เห็นบ่ เกิดมาเป็นหมูก็ได้ เกิดตกนรกเป็นเปรตก็ได้ หมดบุญแล้วเด้ มันก็มีบาป เพียงแต่ว่าขณะตายในบุญส่งผลก่อน นี่แหละจึงว่าบุญกรรมบาปกรรม มันให้ผลต่างตามวาระ แม้แต่คนที่เกิดมาบางเทื่อก็ เห็นบ่ ก็ย้อนบุญกรรมบาปกรรมเกิดมาแตกต่างกัน บางคนเป็นโรคหลาย บางคนเป็นโรคน้อย บางคนหล่อ บางคนขี้ร้าย บางคนงาม บางคนขี้ร้ายอย่างนี้ ก็ย้อนบุญกรรมเจ้าของที่ตกแต่งมา มันจั่งว่าเฮามาเรียนรู้ให้เข้าใจ สัตว์โลกเนี่ยมันต้องเป็นไปตามกรรม เป็นไปตามเหตุที่เจ้าของเฮ็ด กรรมที่เจ้าของรับก็คือเจ้าของเฮ็ด อย่าได้บุญ อย่าได้ความสุข ก็ให้สะสมบุญ สุโขปุญญัสสะอุจจโยเนี่ย การสะสมบุญนำสุขมาให้ เห็นบ่ ทำบุญทำความดี เจ้าของก็เลยได้รับความสุข แม้นมาทำบุญว่ากับพระ พระเพิ่นสิได้ความสุข แม่นเพิ่นก็มาเป็นสื่อให้กระตุ้นให้เฮาได้ทำความดี ทำบุญให้ละกิเลส ให้ไปนิพพานเนี่ย สิว่าตามจุดประสงค์ของพุทธเจ้าก็เพิ่นละมาสอนให้เฮาไปนิพพาน แต่ว่าสติปัญญาบางคนมันบ่เข้าใจนิพพาน เอ้า ก็ไปสอนให้ไปสวรรค์ก็ยังดี แม่นบ่ สอนให้โยมมา เอาทำบุญเด้อ เฮ็ดสร้างประโยชน์ในวัด ให้คนเข้ามาปฏิบัติธรรม สร้างอันนั้นสร้างอันนี้นะ คือว่าส่งเสริมสมณะชีพราหมณ์บำรุงพระพุทธศาสนาล่ะ เพิ่นมีประโยชน์หยัง สร้างประโยชน์หยัง เฮาก็มาสนับสนุนส่งเสริม สงเคราะห์ผู้ที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมละกิเลส เพราะด้วยความเห็นที่ถูกต้อง เห็นบ่ เห็นพระมีดีเฮาก็บ่ส่งเสริม เห็นบ่ พระดีเฮาก็ส่งเสริม เพราะเฮาเห็นประโยชน์ นี่แหละจั่งว่าความฉลาดก็เกิดขึ้นกับจิตใจเจ้าของได้ เพราะเจ้าของฉลาดเฮ็ดให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมได้ เพราะมันเข้าใจในธรรมะคำสอนพุทธเจ้า แสวงหาสิ่งที่ก่อประโยชน์ให้โลก ต่อตนเองและผู้อื่น เห็นบ่ มันเป็นสิ่งสำคัญอยู่ได้ เห็นบ่ ความเชื่อความเห็น มันก็แก้ไขกันยากอยู่เนาะ ความเชื่อที่สืบๆ กันมา บ่ให้เชื่อผีเชื่อสาง เชื่อเจ้าปู่เจ้าตา นี่ก็มันก็ยากอยู่หั่นแหละ <laughs> เพราะว่ากลุ่มมันมีกลุ่มที่ยึดนะ มีพระกรรมฐานมาสอนให้นั่งสมาธิเดินจงกรมภาวนา บัดมีจะเอาให้นะ มันมีเข้าใจคือว่าหั่นล่ะ มันจั่งว่ามันอยู่ในระดับจิตใจของคน ครูบาอาจารย์เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังดอก เพิ่นก็มีหน้าที่ถ่ายทอดคำสอนพุทธเจ้าให้โยมเข้าใจเท่านั้นแหละ ส่วนโยมสิเข้าใจส่ำใดก็เป็นเรื่องเฉพาะบุคคลคือว่าหั่นล่ะ สิเฮ็ดบุญเฮ็ดบาปเฮ็ดกรรม หรือว่าสิปฏิบัติธรรมไปนิพพาน ก็เป็นเรื่องเฉพาะตัว เพราะว่ากรรมก็เป็นของไผของมัน กรรมไผกรรมมัน เพียงแต่ว่าเฮ็ดบุญกรรมนี่มันเฮ็ดให้มีความสุข เฮ็ดบาปกรรมเฮ็ดให้เฮาตกนรก เพิ่นก็มาบอกเส้นทางการกระทำต่างๆ ที่เจ้าของจะได้รับแค่นั้น ทีนี้เฮาบ่ปฏิพฤติปฏิบัติ บ่เชื่อว่านิพพานมีจริง หรือว่ากฎแห่งกรรมมีจริง มันก็เรื่องของโยมของแต่ละคนแม่นบ่ แต่ว่าความจริงมันก็คือความจริงที่มันเป็น คือต้องได้รับผล เพราะว่าผู้รู้เพิ่นรู้แล้ว คือพระพุทธเจ้าเพิ่นรู้ เพื่อบ่เชื่อก็เรื่องของไผของมัน บางคนก็บ่เชื่อว่าบุญบาปมีจริงนั่นล่ะ บ่เชื่อดอกว่าชาติหน้ามี ชาตินี้ให้มีความสุขกับนั้นกับนี้ก็พอละ ตายไปก็แล้วแล้วดอก นี่ก็มี เห็นบ่ <laughs> นี่แหละความเชื่อในโลก เพราะหยัง เพราะบ่มีสื่อมาอธิบายให้ แล้วก็บ่มีความศรัทธาที่จะฟังสื่อ มันก็เลยมีความเชื่อหลากหลาย เห็นบ่ ในชุมชน ในสังคม ในโลกนี่แหละ มีคนเขาก็เชื่อแนวนั้นแนวนี้ เห็นบ่ บางหมู่บ้านเขาก็เชื่อเรื่องนั้นเรื่องนี้ไป แตกต่าง พิธีกรรมแตกต่าง อันนี้แหละคือความเชื่อ เชื่อหยัง เชื่อว่าอาศัยนั้นสิได้ แม่นบ่ คือดลบันดาลให้เฮาหั่นล่ะ เนี่ย แต่ว่าถ้าเฮามาเชื่อพุทธเจ้าที่ถูกต้อง เป็นชาวพุทธแท้ เป็นชาวพุทธที่ถูกต้อง เฮาสิมาเชื่อในเรื่องของอริยสัจ คือทุกข์เกิดขึ้นจากหยัง สมุทัยคือหยัง เห็นบ่ ก็คือมาเชื่อในเรื่องอุปาทานขันธ์ตัวตนนี่แหละ กายบ่แม่นเฮา ใจบ่แม่นเฮา นี่พระพุทธเจ้าสอนนี่ แล้วก็สอนให้เฮาเห็นถึงว่านี่ความพ้นทุกข์ ความเป็นพระอรหันต์มีอยู่ ละกิเลสตัณหาได้ ใจที่มันบ่หลงในกาม ในรูป ในเสียง ในกลิ่น ในรส ศึกษาความบ่เที่ยงแท้ของชีวิต การเสื่อมไปของสังขาร กายใจบ่แม่นเฮาอีหลี บ่ มันไปตามเหตุตามปัจจัยเขา เนี่ย ชีวิตมันอยู่ด้วยความเข้าใจในสังขาร มันก็อยู่แบบสบายฮะ ชีวิตอีหยังเผชิญกับสิ่งเลวร้ายอิหยังก็เข้าใจแหละ แต่ว่าการกระทำของเฮาต้องเป็นไปในทางดีเด้ เข้าใจว่ากรรมดีนี่ละ มันสินำความสุขมาให้ แม่นบ่ ยังอยู่ในโลก แต่ว่าความคิดที่มุ่งไปนิพพานก็สิบ่ยึดในความดีในกรรมดีนั่นแหละ แต่ว่านี่แหละมันก็พยายามพิจารณากันไป เพราะสติปัญญามันก็ ถ้าบ่เข้าใจธรรมะดับทุกข์ มันก็สิอยู่ในระดับเหมือนสัตว์โลก เอาอาศัยกุศลกรรม คือบุญนั่นแหละ เป็นตัวนำ เป็นเสบียงหล่อเลี้ยงไป จนกว่าเฮาสิเข้าใจธรรมะของพุทธเจ้าที่แท้จริง คือละกิเลส ละอุปาทานขันธ์ มันก็สินำพาให้เฮาพ้นทุกข์ พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้ นี่เป็นเรื่องเฉพาะตัวไผตัวมัน เฮามีความสัมพันธ์กัน เพิ่นเอิ้นว่าบุญสัมพันธ์ ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาก็นี่แหละ ให้เจ้าของได้ฝึกฝนจิตใจให้มันเข้าถึง เอิ้นว่าให้มันเป็นนิสัย คือแผ่เมตตาเมื่อกี้ ให้มันเป็นพละ เป็นปัจจัย เป็นอุปนิสัยให้เจ้าของนี่ได้เข้าถึงพระนิพพาน คือศึกษาธรรมะให้เข้าใจหั่นละ เฮาก็สิมีศรัทธาประพฤติปฏิบัติธรรม เห็นความสำคัญ เห็นบ่ นั้นบางคนเขาก็ เขาจะบวชปฏิบัติธรรม เพราะว่าเห็นความสำคัญ เห็นสิ่งนี้มันมีประโยชน์ บางคนบ่เห็นความสำคัญ บ่สนใจ วันพระก็อย่าได้ กูบ่สนดอก กูไปไฮ่ไปนา ไปหาปูหาปลาพุ้น เอาโลดบุญสู <laughs> เห็นบ่ นี่แหละความสำคัญความเห็น ดังนั้นการกระทำต่างๆ ที่เฮาเฮ็ด มันก็ต้องย่อมมีผลแน่นอนสำหรับกิเลส สำหรับสัตว์โลกที่มันมีกิเลส มีผลต่อจิตต่อใจอยู่แล้ว ดังนั้นเฮาก็สะสมบุญไปหั่นละ ก็ยังดีแหละ วันพระ มีโอกาสมาทำบุญก็นั่นแหละ ครูบาอาจารย์มันก็มาอธิบายให้ฟัง อนุโมทนาบุญนำ พอยินดีกับการกระทำความดี ที่ญาติโยมได้มีจิตศรัทธาธรรม แล้วก็ให้พัฒนาจิตเจ้าของให้เข้าถึงคำสอนพุทธเจ้าไปเรื่อยๆหั่นล่ะ นะ มื้อนี้ก็เป็นวันอาสาฬหบูชาเนาะ เป็นวันที่เฮาต้องมาบูชา เพิ่น